ร้านกาแฟ อารมณ์ดีศิลป์ในสวนเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากว่าพี่ชอบที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับงานกาแฟด้วยแต่พื้นฐานจริงๆอ่ะทักษะจริงๆเราทำงานเกี่ยวกับศิลปะ ศิลปะงานออกแบบแต่กาแฟเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากเรียนรู้ เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจ เราก็เลยเลือกที่จะศึกษา อาอาจจะเริ่มจากการไป ลองไปชิมแล้วก็เรียนรู้มีคลาสที่ให้เราเรียนเล็กๆน้อยๆเราก็ไปดูไปทำ และต่อจากนั้นก็คือการไปสมัคร ไปเป็นบาริสต้าของที่ร้านอื่นเพื่อที่เราจะอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับกาแฟมากขึ้น อยากเข้าใจมากขึ้นว่ากาแฟมีแบบไหนแล้วเขากินกันแบบไหนมีคาปูชิโน่ลาเต้เอสเปรสโซ่มันต่างกันยังไงมาเป็นร้านกาแฟเพราะว่า อ่าพอถึงจุดหนึ่งเราเราอยากทำสตูดิโองานศิลปะ แต่สตูดิโองานศิลปะ มันมันเข้าถึงผู้คนมันไม่ได้ง่าย แต่การที่เราเปิดเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่แล้วก็มีงานศิลปะเข้าไปด้วยเนี่ย พี่ว่ามันการเข้าถึงมันง่ายขึ้น มี โมเมนต์มีการเคลื่อนไหวผู้คนเดินเข้ามาจิบกาแฟสั่งกาแฟเห็นงานศิลปะงานออกแบบพูดคุยทักทายกันมันก็ก่อเกิดงานหรืออะไรมากขึ้นคุยกันมากขึ้น ตรงนี้ก็เลยเกิดมาเป็นร้านกาแฟ อารมณ์ดีศิลป์ในสวน ร้านกาแฟอารมณ์ดีศิลป์ในสวนมันก็บ่งบอกชัดเจนคือเราเปิดร้านอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบสวนต้นไม้เยอะแยะเนาะแล้วพี่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะมันก็เลยเป็นเกี่ยวกับงานศิลป์อารมณ์ดีเป็นเหมือนแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้วคืออยากทำงานที่เชิงสร้างสรรค์ แบบมีความ happy กับงานก็เลยตั้งชื่อร้านว่าอารมณ์ดีศิลป์ในสวน มันเริ่มมาจากที่ อาจารย์ขุนซึ่งจากร้าน ไอ ดี สี่ห้าหก ทักมาในไลน์ว่าเนี่ยเรากำลังรวมกลุ่มกันเกี่ยวกับร้านกาแฟต่างๆในพะเยานะ พี่ขมอยากจะร่วมกลุ่มไหมอะไรเงี้ยเข้ามาเป็นกลุ่มด้วยกันไหมเราก็อุ้ยเราเห็นดีเห็นงามพอเข้าไปรวมกลุ่มกลุ่มมันก็กว้างขึ้นมีผู้คนเข้ามามากขึ้น แล้วก็มีการคุยกันสนทนากันว่า เฮ้ยมันเริ่มมีกลุ่มมีก้อน เราน่าจะจัดงานอะไรสักอย่างนึงเนาะที่จะ ให้เราแบบร้านกาแฟเริ่มจากว่าให้ร้านกาแฟได้รู้จักกัน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานกาแฟขึ้นมา พี่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเป็นด้านสิ่งพิมพ์เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือทำเวิร์กช็อปในงานคือเป็นแบบ Coffee Painting พี่ว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยที่พะเยาไม่เคยมีงานแบบนี้ เราเป็นจังหวัดเล็กๆแต่เราทำงานกาแฟ แรกๆเราหวั่นหวั่นมากเลยว่าใครจะมาเที่ยวงานกาแฟพะเยาไม่ไม่พะเยาไม่ได้มีตัวตนเรื่องกาแฟมากมายเลย น่าจะเป็นเชียงรายหรือเชียงใหม่มากกว่าในย่านนี้ที่โดดเด่น แต่เรามองว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆถ้าเราเริ่มทำมันก็คือจุดเริ่มต้นใหม่ๆ ทำให้ คนในท้องถิ่นเองหันมาสนใจกาแฟในท้องถิ่นด้วยอยากให้หลายๆคนที่พอมีเวลา ที่สนใจในด้านกาแฟ มาช่วยกันผลักดันส่งเสริมแนะนำแนวทางว่าเออกาแฟพะเยาอ่ะ มีอะไรที่ต้องทำในส่วนคนที่เขาเก่งหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟโดยตรงเขาก็จะมาจอยกันว่าเออเราน่าจะมีจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำกาแฟนะหรือการ ไปหาแหล่งนะแหล่งวัตถุดิบแหล่งกาแฟที่มีในพะเยาเนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่า ทำแบบแผนกันขึ้นมา
โอเคครับพี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค